ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น มีโยไคตนหนึ่งที่ถูกเรียกขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับภัยร้ายที่มองไม่เห็นอย่างโรคระบาด โยไคตนนั้นคือ Amabie สัตว์ในตำนานผู้เปี่ยมด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ Amabie มีรูปร่างคล้ายนางเงือก มีผิวเกล็ด ผมยาว ปากที่คล้ายจะงอยเหมือนนก และมีเพียงสามขา มันจะปรากฏตัวพร้อมกับแสงสว่างจ้าที่เรืองรองขึ้นเหนือน้ำ มันถูกจัดเป็นโยไคมงคล ซึ่งมีความเชื่อว่าการมีรูปภาพของมันจะช่วยปกป้องคุณจากโรคภัยไข้เจ็บได้ ตำนานเดียวที่มีการบันทึกไว้เกิดขึ้นในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ที่แคว้นฮิโกะ ปัจจุบันคือจังหวัดคุมาโมโตะ ขณะที่ทั่วโลกกำลังเผชิญกับโรคระบาดร้ายแรง เช่นอหิวาตกโรค Amabie ได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเจ้าหน้าที่รัฐบาล หลังจากที่แสงสว่างของมันปรากฏให้เห็นหลายคืน มันได้สั่งให้เจ้าหน้าที่รีบนำภาพวาดของมันไปเผยแพร่ให้ผู้คนได้เห็นโดยทั่วกัน เพื่อให้ภาพนั้นเป็นเครื่องรางป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องราวและภาพวาดของมันจึงถูกตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ทันที แม้แต่ในยุคสมัยใหม่ ช่วงที่โลกเผชิญกับโควิด สิบเก้า Amabie ก็ถูกพูดถึงและถูกวาดซ้ำนับไม่ถ้วนอีกครั้ง ในฐานะสัญลักษณ์แห่งความหวังและการปกป้องในวัฒนธรรมญี่ปุ่น